ยอมฟังเหตุผลเลยว่าหญิงถูกใส่ร้ายชัดๆน่ะ
นี่แม่นางข้าหลวง หยุดพูดได้แล้วล่ะหญิงไม่อยากคิดอะไรอีกแล้ว
เผือกไปเว้ย
ในเมื่อมันเป็นแบบนี้จะทำยังไงได้ล่ะ
รีบเดิน
วันนี้หญิงไม่ต้องทำไม่ใช่ว่าฉันทำเองหญิงไม่ต้องทำอะไรเลยพี่คะ
เผือกไป ไปให้ง่ายหน่อย จะได้รีบกลับเมือง
พอแล้ว
ไอ้เผือก
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผู้หญิง
ไอเห็นเนี่ยผู้หญิง
เอ้า
รู้ไง
มึงไม่เห็นไหมเนี่ย
ชอบคนไหนอ่ะ
ชุดสีแดง
ชุดสีแดงเหลือขี้ให้กูอีกแล้ว เอาไปมึงมีดีๆ
ไอ้สีเหลืองก็สวยอยู่
นะสีเหลืองก็สวยนะ
เดินไปกันไป
แต่แก่ไปหน่อย
รู้จักไหม
เอางี้
แกเท่าแม่มึงเลย
เราจะ เราจะกลับแผ่นดินแล้ว
อ่ะ
หาแฟนสักคนหนึ่ง
ได้
ข่มขืนกู
มา
ข่มขืน
ข่มขืน
โอ้มึงกับกูสู้ใครได้เนี่ย
ทำไมอ่ะเราจะกำยำ
อ่ะไม่ต้องเดี๋ยวคุย
แก่ตาเลย
เออ เออสวัสดีครับ
ว้ายพูดได้ด้วย
คนครับ
เออ
นี่เขาเห็นกูเป็นสัตว์ประหลาดหรือยังไงวะ
ไม่ใช่มึงคนเดียวหรอกสองคนมึงเลยล่ะ
สวัสดีครับไม่ทราบว่า เออเป็นใครครับแล้วอยู่ทำไมที่นี่
อ๋อ เป็นคนเฝ้าสวนนะคะอยู่ที่นี่เฝ้าสวนนะคะ
เดี๋ยวก่อนขอคุยกับคนนู้นได้ไหม
เออเออ
ชุดสีแดงอ่ะ เดี๋ยวมึงสีเหลืองคุย ขอคุยกับชุดสีแดงหน่อย
ทำไมต้องเลือกด้วยล่ะคะยังไงมันก็เหมือนกันละค่ะผู้หญิงอะ
ไม่ ไม่เหมือนครับ
อะไรมันก็เหมือนกันหมดอะ
ไม่ไม่เหมือนครับ
แต่มึงอะไม่เหมือนใครนะกูว่า ไม่น่าเลือก
ไปว่าเขาทำไมเล่า เออสวัสดีค่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละต้องการละ
โอ้โห
นี่ตาตาตาแต่ตาสีฟ้าด้วย
เฮ้ยตาเยิ้มตาเยิ้ม
ไปก่อน เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
เออฉันมีชื่อว่ากวัดเอ๊ะ
ไอตัวที่แล้วมันไม่ได้เล่นกับกูอย่างนี้
ฉันชื่อว่านกจ้ะ
ชื่อนก
เป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
เป็นคนเฝ้าสวนด้วยเหรอเอ้าโอ้โหตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนจะสวยอะไรขนาดนี้เลย
ปากหวาน
พอเห็นปุ๊บเนี่ยชอบเลยอยากจะอยากจะรู้ว่าไอ้คนเฝ้าสวนเนี่ยเงินเดือนมันเยอะไหมถ้าเงินเดือนมันไม่เยอะเดี๋ยวมาเป็นเมียพี่ให้นามว่าเทพฤทธิ์อยากจะได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกมาเลยเอาไหม
นี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะอย่ามาทำหยาบคายนะออกไปซะ
เอ้า คือบอกนี่คือชอบไง
ยอมไปเถอะ
ก็ไม่ชอบไงเรา
จะยอมหรือเปล่า
ไม่ยอม
นายมึงยังไงเนี่ย
ยอมไปเถอะ
เออยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมจริงเหรอ
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ออกไปนะ
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
ฮะ
ทุเรศ
เสนอหน้า
เป็นหน้าทุเรศ
เออลอย
ไม่น่าคบ
ไม่น้อยหน้าใคร
เด็กทางไป
ป้ายอมจะเป็นเทพความคอง ปกป้องเรื่อยไป
ช่วยด้วย
ไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
อย่าเข้ามานะ ไอ้โรคจิต
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจ อยากนอนเคียงนางอ้อมอกบางคงช่างอบอุ่น
น่ารักตาย อย่าเข้ามานะ
พระเอกมาเกี่ยวแก้มแดงจะแทงให้หยุด
ปากไม่ชอบด้วย
เชื่อไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร ถ้าน้องรักกับพี่ น้องนี้จะเพลินพี่จะพาไปเพลินเดินผ่าน ยอมป่ะ
ไม่ยอมหรอกรูปร่างนั้นจระเข้ไม่ทำไป
โอ้ยอย่าลุกมา สวยมาก
ไอ้แก่ เดินทางมานะไม่ชอบ
ถ้าน้องรักกับพี่ น้องนี้อย่าเพลินพี่จะพาไปเพลินเดินผ่า
แล้วเหรอ
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่าพี่ไม่ได้ ลันลาจะเลี้ยง
อย่านะ
ทำอะไรกู พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บ
รักทุกคน
อยากชวนน้องไป กินตับ ตับตับตับ ตับตับตับไปแล้ว
นี่ น่าเกลียดทำอะไรเนี่ย
พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไปกินตับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่อะไอตับนี่ไง
ไม่ถอยนะ
พี่ก็ไม่เพียงไปบ่อย จะเลือกพี่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียง
ไอ้ทุเรศ
เป็นเมียพี่
ไอ้โรคจิต
โอ้โหปากคอล็อกนะ
ฟังคำพี่ชายหัวใจ แทบหยุดปล่อย
ไม่ปล่อย
แม่สาวอายุทยา
ยอมไม่ปล่อย
จะให้เราเข้าวิวา
ทำไม
มาชวนลันลา ต้องเวียง อย่ามาก้าวแล้วลบหลู่ ไม่อยากเป็นคู่นอนเคียง
อ้าวเฮ้ย ย้อนกลับมาทางด้าน